ทีนไทม์
มาติดตามนโยบายของรัฐบาลในการดำเนินการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนนะคะล่าสุดจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจหรือว่ากนส.เมื่อวานนี้ 20 ตุลาคมซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นประธานการประชุมนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2/2568 ประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลการประชุมก่อนหน้านี้ 15 ตุลาคมก็มีการพิจารณาแผนงานด้านเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงการคลังมาตรการสำคัญก็คือเรื่องของการสนับสนุนการท่องเที่ยวก็จะมีการเสนอครม.พิจารณาวันนี้นะคะส่วนเรื่องของการประชุมวันนี้ของทางคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจก็จะเน้นไปที่แผนงานของกระทรวงพลังงานโดยที่ประชุมก็เห็นชอบ Quick Big Win ด้านพลังงานนะคะโดยมีการนำเสนอมา3มาตรการหลัก9โครงการสำคัญนะคะที่กระทรวงพลังงานเสนอก็อย่างเช่นโครงการโซลาร์ฟาร์มชุมชนโซลาร์สูบน้ำเพื่อการเกษตรการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในครัวเรือนด้วยมาตรการภาษีโซลาร์ลอยน้ำของกฟผ.นะคะแล้วก็อื่นๆส่วนเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายนั้นไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนนายกรัฐมนตรีย้ำว่าต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเร่งผลักดันนะคะโดยมอบให้แต่ละกระทรวงเนี่ยเร่งเสนอมาโครงการที่ไม่ใช่งานประจำและสามารถที่จะทำได้ภายใน3เดือนสิ่งสำคัญคือต้องทำด้วยความโปร่งใสยึดหลักวินัยการเงินการคลังค่ะส่วนความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง plus นะคะที่ประชุมก็ได้รับทราบว่าประชาชนลงทะเบียนครบ20ล้านสิทธิ์แล้วนะคะแล้วก็รัฐบาลเตรียมขยายโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 เริ่มในเดือนมกราคม 2569 ต่อจากเฟสแรกที่สิ้นสุด 31 ธันวาคมนี้ค่ะข้อมูลของร้านค้านะคะตอนนี้ลงทะเบียนสำเร็จไปแล้ว 200,000 กว่าร้านค้าแต่ยังลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมในด้านของการจับจ่ายนะคะก็จะเริ่มจับจ่ายได้ในกลุ่มของผู้มีสิทธิ์เนี่ย 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 นั่นเองอย่าลืมติดตามรายละเอียดที่เกี่ยวข้องโครงการคนละครึ่ง plus นะคะโดยตรงผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง plus .com แล้วก็แอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ผู้ใช้สิทธิ์จะได้ใช้โครงการคนละครึ่ง plus ผ่านช่องทางนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมจัดงานรวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทย Local Low Cost ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ด้วยที่จะมีผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกกว่า 90 รายรวม 800 สาขาทั่วประเทศนะคะลดราคาสินค้าจำเป็นสูงสุดกว่า 60% พร้อมใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ได้ภายในงานด้วยก็จะได้ช่วยลดค่าครองชีพประชาชนนะคะปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือข่าวดีเรื่องของการลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซินนะคะคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.มีมติปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลง50 สตางค์ต่อลิตรนะคะแล้วก็เบนซินก็ปรับลดลง30 สตางค์ต่อลิตรมีผล 21 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของนโยบาย Quick Big Win นะคะที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจวันที่ 20 ตุลาคมซึ่งเป็นการประชุมกันครั้งที่ 2 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ทีนไทม์